แหมนี่ครับเจ้ากล้องนะฮะจะรีบไปไหนนะฮะ นี่ครับนักเตะลูกไฟนะฮะยิงนะฮะเจ้าออกนะฮะ ยิงไม่ตกกรอบครับเป็นลูกเตะขึ้นมาฮะของสุนีของพระนะฮะ เสียมวยครับขึ้นมาที่เสียปุ๊นะฮะ ต่อเสียทางขวาครับ ก็วันนี้ครับจับตามองเลยฮะมีดาวรุ่งลงมาใหม่นะฮะในช่วง ครึ่งหลังนะฮะแบ็กซ้ายไปทางของเจนครับนี่ครับแล้วหลุดมาโอ้โหนี่ครับดาวรุ่งนะฮะ นี่คือเจ้าป้อมนะฮะ
ครับผม ฟิวชั่น1แพ็คครับผม บวก95นี่คืออะไร
90พี่จ่องบวกเขาไปเลยค่ะ
โอ้โหยิงไกลนะเจ๊มวยนะติดบล็อกนะฮะแล้วจะสวนกลับครับมาที่บอลจรวดทางเรียบนะฮะไอ้หนุ่มรูปหล่อนะฮะดวลกับปอมไม่ผ่านปอมมาที่บอยตัดเข้าในแล้วจังหวะนี้นะผู้ตัดสินบอกว่าไม่ได้เปรียบครับ ย้อนให้เป็นลูกฟาวล์นะเป็นฟรีคิกครับของสุนีกล่องพระครับ แต่นี้ครับเจ้าบอยนะฮะ จะยิงประตูได้หรือเปล่าครับต้องบอกว่าทุกแมตช์นะฮะที่สุนีกล่องพระลงคนที่ยิงประตูได้เป็นประจำก็คือทางด้านของบอยครับ นะครับรอฟังเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินครับจะยิงเองหรือจะเล่นลูกสูตรนะฮะอยู่ที่บอลนี่มีบอยกับทางด้านของพี่ปุ๊นะฮะ ให้พี่ปุ๊ยิงลูกนี้โอ้โหชนคานเต็มๆเลยครับ ยังไม่ได้ประตูครับ โอ้โหชนคานต้องว่ามีผู้หญิงโสดนะฮะหล่นลงมานะฮะ เจนะคืนมาให้ป่ายาวครับ นี่ครับเป็นจังหวะเดียวครับมาที่ปอมนะดาวรุ่งพุ่งปี๊ดครับ ของสึนามินะฮะ คนละลีกนะฮะอยู่ลีกวันอาทิตย์นะฮะสึนามิตรงว่าตอนนี้ก็ยังนำเป็นจ่าฝูงนะครับในลีกวันอาทิตย์ครับ Super Sunday นะฮะวันนี้ครับมาลงให้สุนีกล่องพระครับโอ้แล้วบอยจ่ายตรงนี้ลึกไปครับแล้วจะตัดได้ครับคิวชั่นจะสวนกลับครับออฟวางข้ามไปทางซ้ายครับแม่ โบนี่วิ่งไม่ทันนะฮะออกข้างอีกฝั่งหนึ่งครับได้เป็นลูกทุ่มนะของสุนีกล่องพระครับ
เพลงไม่ดังเหรอ
เป็นลูกทุ่มนะฮะโดยปอมนะฮะอันนี้ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ครับค่าตัวประมาณ20 ล้านปอนด์นะฮะเป็นขนมเค้กผสมกับขนมปังนะฮะ โอ้แล้วซ้ำลูกนี้ครับไม่ตรงกรอบครับ ค่อยๆต่อเกมมันครับสุนีกล่องพระนะฮะเซนเตอร์ฮาฟก็ยังเป็นตัวเก๋าเกมมากประสบการณ์อย่างทางด้านของเสี่ยปุ๊นี่เลยฮะ อย่าไปแย่งนะฮะลูกพี่นะฮะ บอยครับไม่ให้ออกครับคือมาที่เจมวยครับ เจมวยเลี้ยงของสนามมาถ่ายทางขวาครับมาที่ปอม ปอมหลังเส้นมาที่ศูนย์หน้าหลุดมาจังหวะนี้ไม่ทันนะฮะโอ้โหนี่สปีดไม่ทันนะฮะ มาที่เจ้าบอลนะ ขวางสนามมาที่ออฟครับ ออฟชิปจะให้กล้องครับแม่นด้วยครับกล้องเก็บลง ส่วนกับทางด้านของเจ้าเจนครับ กล้องโดยกับเจนเปิดติดเจน แล้วเปิดเข้ามายังไม่ผ่านนี่ครับทางบอลดีนะทางด้านของเสียปุ๊นะฮะ ตัวประสบการณ์ครับเรื่องประสบการณ์นี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ รางวัลก็ว่ามีเยอะเยอะแยะมากมายครับนับตัวว่านับไม่ครบเลยทีเดียวนะฮะแล้วหลุดมายิงลูกนี้โอ้โหที่เสาแรกนะยังไม่ผ่านมือป๋ายาวนะฮะ การยิงต้องว่าน้ำหนักอาจจะเบาไปนิดนึงนะฮะ
ตรงกลางอะไร ของกิกก็ได้ที่โทรศัพท์อะค่ะ ค่ะ
โอ้โหเจ้าโบ๊ทนะฮะ
ฮะ มันดังได้อีกนะ
บอยครับเป็นนักเตะที่คบไม่ได้นะฮะเพราะว่าแกหลอกเก่งนะฮะทะลุช่องมาปอม โอ้โหลุ้นให้ปอมยิงนะฮะ ลูกนี้ครับ สาวประตูยังออกมาบล็อกเร็วครับขึ้นมาทางซ้ายครับเจ้ากล้องเร็วเลยทีเดียวครับตัดเข้าใน ขอขึ้นมาที่กล้องยังไม่ยิงนะฮะล็อกเข้าได้ทีไปคนเดียวครับโอ้โหแล้วแหวกมาลูกนี้จบโดยโบ๊ทครับโอ้โหกล้องนะต้องบอกว่าเลี้ยงเดี่ยวจากแดนของตัวเองนะฮะขึ้นมาเปิดให้ทางด้านของโบ๊ทครับยิงอีกหนึ่งลูกครับ
บอกว่ายังไม่หายอย่าไปแดกเหล้าเด็กที่เรายืน
แล้ว มาที่เจ๊มวยนะฮะนี่เป็นลูกสูตรของเขานะ มาที่เจ้าบอยครับบอยพาบอลเข้าด้านในนะ นี่ครับคล่องเลยทีเดียวนะการครองบอลครับ ขึ้นมาทางขวาครับเกมรุกส่วนใหญ่ก็จะขึ้นทางด้านขวานะฮะของสุนีกล่องพระครับในช่วงครึ่งหลังนะฮะ ที่เสียปูครับเสียปู แล้วโดนตัดลูกนี้คนเดียวครับบอลแล้วยิงมาหานี่ขายาวนะ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ว่าจังหวะยิงนี้เวลาแกแหย่เท้ามาต้องว่าขายาวเลยทีเดียวนะ ขยับออกหลังนะฮะเป็นลูกเตะมุมครับของฟิวชั่นนะฮะ ตั้งที่ออฟนะฮะมาที่บอล เปิดเป็นเจ๊มวยนะวันนี้ก็ขยันเลยทีเดียวนะฮะเจ๊มวยครับ นี่ครับเจ๊มวยตัดได้ครับเคาะเข้ามาตรงกลางนะฮะแล้วตั้งที่ทางด้านของเสี่ยปูนะฮะ เลี้ยงหาพื้นที่ว่างครับมาที่บอยแต่ลูกนี้สั้นไปครับโอ้แล้วกล้องพลิกหลบมาครับกล้องแทงมาออฟแล้วเปิดมาลูกนี้ก็เรียบร้อยอีกหนึ่งลูกครับ นี่ฮะเกมการต่อบอลกันจังหวะเดียวนะฮะของฟิวชั่นครับก็ได้มาอีกหนึ่งลูกนะฮะ ก็ต้องว่าเป็นทีมการผสมผสานระหว่างดาวรุ่งนะฮะน่าจับตามองกันเลยทีเดียวนะฮะนี่เป็นอีกทีมหนึ่งนะฮะ ที่จะประมาทไม่ได้ครับ ส่วนในคู่ต่อไปนะฮะจะเป็นการเจอกันระหว่างพีนภัทรนะฮะจะเจอกับทางด้านของ VIP ดัมโป้นะฮะ แข่งเป็นคู่ต่อไปนะฮะถ้ามาถึงสนามแล้วก็เปลี่ยนเครื่องแต่งกายรอได้เลยนะฮะเวลาในสนามตอนนี้เหลืออยู่12นาทีเศษครับยังไม่รวมด้วยเวลาบาดเจ็บนะฮะ พีนภัทรจะเจอกับ VIP ดัมโป้นะฮะในแมตช์แรกที่สนามมิดฟิลด์นะทางด้านของพีนภัทรครับเอาชนะทางด้าน VIP ดัมโป้มาครับด้วยสกอร์5-3ครับ VIP ดัมโป้ครับอย่างน้อยครับวันนี้ต้องชนะด้วยสกอร์2ลูกขึ้นไปนะฮะเพื่อจะ มีสกอร์ที่เสมอกันนะฮะแล้วก็จะตัดสินด้วยลูกจุดโทษนะฮะลูกเดียวก็ยังบอกว่ายังไม่เพียงพอนะฮะสำหรับ VIP ดัมโป้นะฮะ ต้อง2เม็ดขึ้นไปนะฮะความห่างของสกอร์ครับ ถ้าเสมอกันก็ต้องบอกว่าตัดสินด้วยการดวลจุดโทษเลยนะฮะ ถ้าหลังจากที่รวมผล2แมตช์แล้วนะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งลูกนะฮะของฟิวชั่นนะฮะ ตอนนี้นะฮะพี่ปุ๊ก็มาเป็นศูนย์หน้าแล้วนะฮะคือตำแหน่งที่ถนัดนะฮะ บอลขึ้นมา ยิงโอ้โหฮาฟวอลเล่นะฮะไม่ตรงกรอบนะฮะเสาสองนี้มีท่านของออฟนะฮะ
นู้น นู้นเสื้อเขียวนะสุนี VIP อ่ะ
อะไรนะ
เสื้อเขียวนู่นอ่ะ
ใช่ใช่ ไม่เขียวนี่ดิ
เขียวนู่นอ่ะ
เขียวแบบนึงอ่ะ เนี่ยเขียวแบบ เขียวแก่
ไอ้ที่วางที่มานู่นอ่ะ
ใช่
ทางทีมบอยครับเปิดมาที่เสียปูนะฮะ เสียปูนะครับดวลกับกล้องเสียปูขึ้นมาจะให้ปอมลูกนี้ บอลมันออกไปก่อนนะฮะ ในช่วงของฟิวชั่นครับ ออกมาให้ออฟนะฮะ ออกมาที่กล้อง ใช้เป็นทางด้านของเจนนะฮะไปยืนเป็น กองหลังตัวกลางครับ ทำบอลกันไม่ฟาวนะปั๊มที่บอลครับมาครับจะสวนกลับครับขึ้นมา3-2ของสุนีของพระเสียปุ๊ขึ้นมาที่บอยบอยให้เสียปุ๊เสียปุ๊เปิดมาโอ้โหได้ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ไม่ได้ประตู ตีตื้นขึ้นมาครับทางด้านของสุนีกล่องพระครับโอ้โหน่าจะได้นะฮะ ขึ้นมาต้องบอกว่าการต่อเกมสวยเลยทีเดียวนะแต่จบไม่ลงครับ อ๋อเปิดทะลุช่องมาให้โบ๊ท บอลแล้วลูกนี้ครับออกไปแล้วนะฮะ ครับไม่ฟังอีกแล้วให้ลงหน้าทุ่มเร็วเลยครับสุนีกล่องพระ เขาขึ้นมาตั้งที่บอยบอยหยอดเข้ามาปอมยังไงปอมโหม่งลูกนี้นะฮะโหม่งออกข้างนะฮะไม่ทัน ก็เป็นนักเตะต้องบอกว่าไม่ได้ใช้ AJ นะฮะหัวก็เลยไม่ดีนะฮะ โหม่งออกข้างไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ มาที่ออฟครับ อ้าวแล้วคือไม่ดีพี่ปูตัดได้พี่ปู ยังไง โอ้โหนี่ใจคอนะแต่ยิงเสาแรกครับเพื่อนเติมช้านะ ก็เป็นความผิดของเพื่อนไปนะฮะใครบอกให้เติมช้านะยิงออกซะเลยนะฮะ พี่ปูนี้ไม่ผิดอยู่แล้วนะฮะทำอะไรก็ไม่ผิดนะฮะ เอาละครับต่อเกมครับของฟิวชั่นนะฮะกล้องดาวรุ่งพุ่งปีดครับ ต้องบอกว่ารายการในรายการถ้วยแชมเปี้ยนลีกนะฮะเราจะเพิ่มรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมมาด้วยนะฮะทุกแบบที่ทำการแข่งขันก็ขอให้เล่นให้เต็มที่ไปเลยนะฮะเราจะมีแมวมองนะฮะ ในการ เฟ้นหานักเตะยอดเยี่ยมนะครับ ส่วนของรางวัลนี้ก็รอติดตามได้นะฮะว่าจะเป็นอะไรครับ ในทุ่มนะฮะของสุนีกล่องพระนะฮะ โดยทางด้านของเจนนะครับเจนยานทิพย์นะฮะ โอ้เราไปยกเท้านะฮะ เล่นได้นะฮะเล่นไปตามคำตัดสินของผู้ตัดสินเลยนะครับ กล้องมาออฟเปิดมาเสาสอง โอ้โหแล้วยิงเรียบร้อยครับ
ใครอ่ะก็ ชื่ออะไรนะ ตัก
เป็นทางด้านของเจ้าตั๊กนะฮะยิงจ่อๆเข้าไปนะฮะอีกหนึ่งลูกนะฮะของฟิวชั่นนะ บอกว่าท่วมท้นเลยทีเดียวนะ ในแมตช์นี้ครับ มารอลุ้นนะฮะว่าสุนีกล่องพระนะฮะทางด้านของเสียปุ๊นะฮะจะทำประตูได้หรือเปล่านะฮะ ปอมยิงติดบล็อกครับ ได้เป็นลูกทุ่มอยู่นะฮะของสุนีกล่องพระครับ ที่ลูกพี่ใหญ่นะฮะมาเจ๊หมวยยังได้ครับ เจ๊หมวยจะแตะหลบมาเองได้เจ๊หมวยขึ้นมาพี่ปุ๊ยิงติดเซฟแล้ว ไม่ออกด้วยครับ จะสวนแล้วครับขึ้นมา3-1เปิดมาที่ออฟจับลงออฟซัดลูกนี้โอ้โหป๋ายาวนะฮะปัดทิ้งออกไปนะฮะ เป็นลูกทุ่มนะฮะยังไม่ออกครับจังหวะแรกครับเจนิเตะออกข้างอีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นลูกทุ่มอยู่นะของฟิวชั่นนะ ออฟแต่หลบมาปั๊มมันกระป๋องและเจ้าสุดท้ายโดนออฟออกไป เป็นลูกทุ่มของสุนีกล่องพระนะฮะโดยทางด้านของเจ้าป่อมนะฮะ มาที่บอยครับ จ่ายทางซ้ายครับที่เจด เปิดฉลับนะฮะแล้วไปถึงป๋ายาวนะฮะนักเตะสามขานะฮะ ที่ป๋ายาวนะนี่ครับเบสิกดีด้วยนะเคาะมาที่บอยครับบอยหลบมาหนึ่งครับ บอยทางขวามีไหลมาที่เจหมวยตั้งป้อมเจหมวยยิงลูกนี้โอ้โหยังติดผู้รักษาประตูเลย ยังยิงประตูที่สองยังไม่ได้ครับ เป็นลูกทุ่มอยู่นะ ป้อม ขึ้นมาเจนยิงลูกนี้โอ้โหนี่ เป็นดาวซันโวสูงสุดไปเลยนะฮะ ปกติก็ตำแหน่งที่ถนัดนะฮะคือเป็นกองหลังนะฮะนานๆได้ยิงทีนะฮะอาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะฮะ มาบอยดักได้ครับไม่ผ่านครับตัก ขนานเส้นไม่ผ่านเจ ได้ทุ่มอยู่ครับของฟิวชั่นครับ ตักมาที่ออฟเดินกับเจนออฟเดินกับเจนออฟหลุดมา ดึงบอลหลอกล่อเพื่อนอยู่นะออฟจ่ายเข้ามาตรงกลางแล้วตัดได้ครับของสุนีกล่องพระครับมาที่เจหมวยลูกนี้แก้ไขสวยครับ จะดึงหลอกนะฮะพอมาที่ป๋ายาววางข้ามมา บอล มาให้กล้องครับกล้องกระดกมากล้องตัดเข้าในกล้องไปเองกล้องผ่านมากล้องยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆเลยครับ เลี้ยงแหวกจากตรงกลางครับเพราะว่าการเลี้ยงแหวกจากตรงกลางนี่ถ้าไม่เก่งจริงๆนี่จะทำไม่ได้นะฮะ จังหวะนี้ก็กล้องทำได้นะฮะ เป็นอีกหนึ่งลูกนะฮะของฟิวชั่นครับ
มีเพลงอะไรหรือยัง VIP อ่ะ
คู่ต่อไปนี่ก็เตรียมตัวได้เลยนะฮะ ธีรพัฒน์จะเจอกับ VIP ดัมโป้นะครับ ต้องบอกว่านี่ก็เป็นอีกบิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งครับน่าติดตามเลยทีเดียวนะฮะ ธีรพัฒน์กับ VIP ดัมโป้นะครับแล้วบอย ขึ้นมาป้อมขึ้นมาที่บอยยิงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหดีครับเอาจนได้นะทุกแมตช์นะที่สุนีกล่องพระทำการแข่งขันครับคนนี้จะยิงประตูได้ทุกแมตช์ครับ ก็ไล่ขึ้นมานะฮะ เป็น2ลูกครับ แมตช์ที่แล้วนี่ก็ต้องว่ายิงได้2ลูกนะฮะของสุนีกล่องพระครับวันนี้ก็ได้มา2ลูกแล้วนะฮะถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะฮะของสุนีกล่องพระนะครับ ออฟจะทำเหมือนกล้องนะออฟจะทำเหมือนกล้องครับแต่ <laughs> จะไปเหมือนกล้องนะได้หรือเปล่าครับออฟโดนกับเจนออฟแล้วสุดท้ายมาโดนซอสนะฮะนี่ครับต้องไปถามกล้องนะฮะว่ากล้องทำยังไงนะฮะโอ้แล้วยิงไกลครับโอ้โห ต้องบอกว่าป่ายาวก็วันนี้ครับงานหนักเลยทีเดียวนะพยายามพุ่งปัดลูกเซฟนะฮะ เป็นเตะมุมนะของฟิวชั่นนะ ออกให้โบ๊ทตั้งป้อมโบ๊ทยิงติดเจน แต่สวนกลับครับแม่ช้าไป บอลยังไม่มาถึงพี่ปุ๊เลยนะฮะพี่ปุ๊นี่รออยู่นะข้างหน้านะฮะสุนีกล่องพระครับ พี่ปุ๊นี่ยืนอยู่ประมาณ ทางซ้ายนะฮะได้บอลนี่เปิดมาทางซ้ายได้เลยนะฮะ โบ๊ทคืนมาบอลโดนกับป้อม บอลเข้ามาให้ตั๊ก แล้วหลุดมาทางพี่ปูครับบอลอย่าไปแย่งพี่ปูนะฮะปล่อยพี่ปูได้เล่นหน่อยฮะนี่ครับพี่ปูเปิดเข้าฟ้ามาที่ป้อมมีเวลาปอมเลี้ยงจี้ไปกล้องลงไปสกัด กล้องกับปอมแล้วแหมนี่ครับกล้องยับลงไปแย่งบอลมาได้นะฮะ เดี๋ยวเปิดมาให้บอล พาบอลขึ้นมาแทงมาให้ออฟขึ้นมาที่บอลบอยตัดได้แล้วจังหวะนี้โดนเกี่ยวข้างหลังนะนี่ครับขอส้นกันนะนิดนึงครับ แล้วก็เล่นเร็วขึ้นมาเล่นเร็วได้ครับขึ้นมา2-1ครับพี่ปูจ่ายมาเขาคือได้เสียปูดึงหลอกผู้ทำตัวนี้ออกมาแล้วนะเสียปูนี่เลี้ยงกลับนะฮะ เสียปูจะทำยังไงนะเลี้ยงเข้าในขวางสนามออกไปปอมตั้งป้อมขึ้นมาที่พี่ปูจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมานะฮะแต่สุดท้ายนี่ผู้ตัดสินมองว่าโดนพี่ปูออกไปนะฮะ อยู่ในช่วงเหลืออยู่นาทีเศษนะฮะนี่เป็นครึ่งหลังแล้วนะฮะ วางข้ามมากล้องนะฮะโหม่งขึ้นมาที่บอลครับ เปิดติดนิดนึงครับมาที่บอยครับบอยให้พี่ปูครับ พี่ปู เข้าขวาหาเหลี่ยมที่ถนัดนะฮะขึ้นมาที่ปอมไม่ถึงนะฮะกล้องไม่รู้ไปดักทำไมนะฮะ <laughs> มาที่ออฟนะฮะออฟยิงโอ้โห ไม่ตรงกรอบนะหลุดออกนอกกรอบไป เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับของสุนีกล่องพระนะฮะ เปิดมาให้ปอมนะฮะ รอบอยไปนิดนึงนะฮะปอมบอยยังได้ครับ บอยมาที่ปอม ปอมไปเองปอมกึ่งยิงกึ่งเปิดนะโอ้โหผ่านหน้าถูกไปนะฮะ จะบอกว่ายิงก็ไม่ยิงนะจะบอกว่าเปิดก็เปิดไม่ดีนะฮะกึ่งกึ่งนะฮะ แบบนี้จะเสียวกว่าใช่ไหมฮะลุ้นกว่าใช่ไหมฮะ บอยครับตัดได้นะมาที่พี่ปูนะฮะพี่ปูขึ้นมาที่บอย บอย นี่ครับสเต็ปเขานี่เหลือหลายเลยทีเดียวนะ แล้วตัดได้ครับกล้อง วันนี้ต้องบอกว่าโดดเด่นเลยทีเดียวนะการเล่นของกล้องนะฮะ ทั้งจังหวะเกมรุกเกมรับแล้วก็การเลี้ยงขึ้นไปยิงนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะครับที่น่าจับตามองครับ ในของฟิวชั่นนะฮะ ทุ่มฟาวอยู่แล้วนะทางด้านของเจมนะฮะ ถูกมาครับของฟิวชั่นนะออฟดีไซน์มา เจมวงทิ้งครับได้เป็นลูกเตะมุมครับ
หมดเวลา
เตะมุมทางซ้ายนะของฟิวชั่นครับ ปั่นโค้งเข้ามาก็ แล้วผู้ตัดสินครับก็เป่านกหวีดยาวนะฮะหมดเวลาการแข่งขันครับเชิญทั้งสองทีมครับที่กลางสนามก่อนครับ ก็เป็นทางด้านของฟิวชั่นนะฮะตามความคาดหมายนะฮะก็จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบ8ทีมครับเป็นทีมแรกเลยครับ ส่วนการจับสลากประกบคู่นะฮะวันพุธนะครับรอติดตามได้ครับ ครับก็จบเกมนะฮะนี่ครับกีฬาแห่งมิตรภาพนะฮะจับไม้จับมือกันครับนี่นะฮะ ก็เป็น กติกาสากลอยู่แล้วครับหลังจบเกมก็นี่ครับจังหวะไหนที่กระทบกระทั่งกัน